ตอนนี้สังคมมีความคาดหวังนะคะว่าการประชุมสภาสมัยวิสามัญวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ น่าจะเป็นทางออกหนึ่งของวิกฤตการเมืองการชุมนุมที่เกิดขึ้นแต่เราคาดหวังสูงไม่ได้นะเพราะอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้คุณผู้ชม เพราะว่าในกรณีนี้จะไม่มีการหยิบยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาหารือนะคะนักวิชาการเสนอทางออกของเรื่องนี้ไว้นะคะติดตามได้จากรายงานของคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงค่ะ
เปิดวิสามัญเนี่ยก็คิดว่าคงไม่น่าสามารถจะมาพิจารณาได้ เพราะในส่วนนี้เป็นเรื่องของวิสามัญที่รัฐบาลขอเปิดอภิปรายฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภาตามมาตรารัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะขอความเห็นก็เราก็ใช้เวลา
เป็นคำยืนยันชัดเจนจากนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลที่จะไม่นำร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งหกร่างเข้าพิจารณาในการประชุมสมัยวิสามัญสัปดาห์หน้าแน่นอนอาจทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลกับอนาคตของประเทศ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์รองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัยมองว่ารัฐบาลประเมินพลังของกลุ่มราษฎรผิดพลาดแม้นายกรัฐมนตรีออกแถลงการแก้เกมให้ถอยคนละก้าวร่วมกันเดินหน้าประเทศ
หน้าที่ของผมในฐานะผู้นำประเทศ ก็คือผมต้องดูแลทุกคนในประเทศไทย
เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญการยกเลิกพรกฉุกเฉินร้ายแรงแต่เวทีสภาอาจไม่ใช่ทางออก
ผมต้องพยายามรักษาสมดุล ระหว่างมุมมองความคิดและความต้องการต่างๆ ที่แตกต่างกันในสังคม
ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะไม่มีประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญการลาออกซึ่งเป็นข้อเรียกร้องหลักแต่จะเป็นเพียงเวทีที่สสสวใช้สร้างวิวาทะกันนักวิชาการเสนอให้นายกรัฐมนตรีใช้เวทีนี้ชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช้โอกาสแบบนี้ประชุมรัฐสภาแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ และประกาศสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง ผมขอสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำอย่างนี้ทั้งหมดแล้วขอร้องสมาชิกรัฐสภาให้การแก้ไขตรงนี้และผมจะขออยู่ต่อเพียงแค่แก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จและจะยุบสภา ประกาศเจตนารมณ์ แล้วขอให้แก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในเดือนธันวานี้เพราะธันวานี้จะเลือกตั้งนายกอบจใช่ไหมใช้เป็นวาระในการที่จะลงประชามติแก้ไขในหมวดว่าในการแก้รัฐธรรมนูญเลย นะแล้วก็ให้เวลาในการเลือกสลสสลและร่างรัฐธรรมนูญในเวลาเพียงไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดนับตั้งแต่ แถลง และจนกระทั่งได้รัฐธรรมนูญออกมาแล้วใช้เวลาอย่างดีที่สุดก็หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบวันหรือสองร้อยสามสิบวันประมาณเจ็ดหรือแปดเดือนเท่านั้น นายกที่ประกาศชัดเจนว่า ช่วงนี้ผมจะขออยู่เพื่อที่จะนั้นและประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนเป็นแมนเดตกับประชาชนทั้งประเทศถามว่าจะเบาลงได้ไหมเบาลงได้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นวันจันทร์วันอังคารเนี่ย อ่อนอ่อนไหวที่จะเกิดแรงกระทบกันมาก อ่อนไหวมาก ผมที่ผมกลัวมากคือว่าถ้าเผื่อคนที่ต้องการเล่นใต้ดิน และใช้ตรงนี้เป็นชนวนคนร้ายใต้ดินนี่ไม่ไม่ใช่รัฐบาลเล่นอย่างเดียวนะ มีหลายกลุ่ม ถ้าจะเล่นใต้ดินขึ้นมาแล้วทำให้เด็กนั้นเนี่ย เอาแค่ฉีดน้ำสีใสเข้าไปอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย ระเบิด ระเบิด แล้วพอถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในสภาวะของการควบคุมอะไรไม่ได้เลย นั่นมันคือเกิดการรัฐประหารแน่นอน หรือประกาศเปิดการศึก ถามว่าแล้วจบไหม ไม่จบ
ด้านอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งมองว่ากลุ่มราษฎรประเมินแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ลาออก การพักการชุมนุมสามวันเหมือนถอยเพื่อรุก และกังวลจะเกิดความขัดแย้งหนักหากไม่มีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งกระแสจะตีกลับเวทีสภาจะเป็นเพียงเวทีที่ประวิงเวลาเท่านั้น เพราะฝ่ายการเมืองไม่พร้อมยุบสภา ดังนั้นทุกฝ่ายต้องแสดงความจริงใจ ยอมรับความผิดของตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ทั้งที่มาของรัฐธรรมนูญ สวควรจริงใจเปิดทางให้แก้รัฐธรรมนูญ นักศึกษาเปิดเวทีระดมความเห็น นายกปราบกลุ่มสนับสนุนไม่ให้ออกมา ไม่เช่นนั้นประเทศจะยังอยู่ในวังวนเดิม
คือถ้าทำรัฐประหารแล้วมันก็มีสองช้อยหนึ่งฉีกรัฐธรรมนูญสิ้นสภาพวุฒิสมาชิกกับนักการเมืองสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด
อือฮึ
แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็วางโรดแมพให้ชัดเจน แล้วจะต้องมี ไทม์ไลน์ชัดเจนว่าจะลงจากอำนาจทางการเมืองเมื่อไหร่และต้องมีสัญญาประชาคมว่าจะไม่เลือกนะคุณประยุทธ์หรือเครือข่ายเดิมกลับเข้ามาไม่งั้นจะเป็นการเติมเชื้อของความขัดแย้ง
อืม
แต่ผมมองว่าการรัฐประหารนะครับหากเข้ามาเนี่ยวิธีการที่สองแบบแรกนี่คือแบบว่าแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จเพื่อจัดโรดแมพจัดการเลือกตั้งแต่แบบที่สองผมคิดว่าเมื่อรัฐประหารรอบนี้อาจจะหากมีเกิดมีการเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคนจะไม่กลัวและจะออกมานะเป็นไฟลามทุ่ง
อืม
อันนี้สิครับว่าจะเจอโจทย์ใหม่ที่ฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะกองทัพอาจจะไม่เคยเอ่อเจอเจอหรือประเมินสถานการณ์แบบนี้มาก่อนผมอยากให้ประเมินแบบนี้ว่า หากสร้างบรรยากาศนะครับคุณประยุทธ์มีทางเลือก ที่จะปรามฝ่ายเดียวกัน ไม่ออกมาเผชิญหน้าโดยใช้หลักความเป็นผู้ใหญ่ที่มีเมตตาธรรม มีมโนธรรมว่าเออถ้าทำไปแล้วเนี่ยสังคมมันจะนำไปสู่ความร้าวลึกและและหลายคนที่เคยพูดมาเสมอว่าการเมืองไทยไม่มีวันเหมือนเดิมแล้วสังคมไทยไม่มีวันเหมือนเดิมแล้วมันจะเกิดขึ้นในรัฐบาลของท่านผมไม่อยากให้คุณประยุทธ์ถูก นะครับ อาจจะถูกนำชื่อของท่านไปกล่าวพูดถึงอีกตราบนานเท่านั้นในฐานะที่ทำให้เกิดบรรยากาศทางการเมืองแบบนี้
ท่ามกลางวิกฤตการชุมนุม รัฐสภาเป็นความหวังของประชาชนว่าจะเป็นเวทีแก้ไขปัญหาหรือไม่ แต่ที่สุดแล้วประเทศจะเดินหน้าอย่างไร ขึ้นอยู่กับความจริงใจของผู้ที่ประชาชนเลือกมาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทน เพ็ญพันธ์แหลมหลวง สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน